โดม เดอะสตาร์ หายโควิดกลับบ้านแล้ว ประสาทรับรสใช้ได้เหมือนเดิมไหม หลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า นักร้องหนุ่มเสียงดีโดม จารุวัฒน์ เชี่ยวอร่ามก็เจอบททดสอบสุดหิน เมื่อเชื้อลงปอดต้องให้ยาต้านไวรัส และฆ่าเชื้อ ซึ่งหลังจากนั้นโดมก็ได้เผยว่า ประสาทรับรสเปรี้ยวของตนเองใช้งานไม่ได้ เพราะกินของเปรี้ยวแล้วไม่ได้รู้สึกเปรี้ยวอย่างที่ควรจะเป็น ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวานนี้ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักร้องหนุ่มได้รับการอนุญาตให้ออกจากรถกลับบ้านได้ ซึ่งน้องชายของโดมได้มีการลงคลิปวิดีโอการกลับบ้านของโดมไว้ในติ๊กต็อก พร้อมบททดสอบด้วยการทำน้ำมะนาวโซดา เพื่อเป็นเวลคัมดริงในการกลับมาของพี่ชายซึ่งทันทีที่โดมดื่มน้ำมะนาวโซดาไปก็ไม่ได้รับการตอบรับรสเปรี้ยวได้อย่างที่ควร โดยโดมได้เปิดเผยว่า ประสาทรับรสเปรี้ยวของตนเองยังไม่ได้กลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีขึ้นจากวันแรกแรกที่ไม่ได้รู้สึกถึงรสชาตินี้เลย